นี่ก็มาสาธิต น้ำหมักปลานะครับจากเศษ ที่ขอมาจากตลาดนะครับบางคนก็ถามว่าอาจารย์ทำไมปลูกอะโวคาโดสวยจังนะครับ ผมก็ใช้น้ำหมักปลานะครับรดต้นอะโวคาโดนะครับเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น เศษปลานะขี้ปลานะขอจากตลาดนะครับ ผมก็ได้มาวันละ4 โลนะครับนะก็ เอามาหมักนะครับก็ส่วนประกอบก็มีน้ำตาลนะครับนะกากน้ำตาลนี่ประมาณ12 กิโลนะครับนะ ก็น้ำหมักปลาก็ ผมใส่ทุกวันนี้ผมหมักไปแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ เพิ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็เทใส่อีกนะครับนะเพราะว่ารับ เศษขี้ปลามาทุกวันนะครับ อันดับแรกผมก็ใส่ EM 1 ลิตรนะครับนะ ก็เพราะว่าถังยังไม่เต็มนะครับนะ วันนี้ก็ เติม เศษปลาใส่อีกนะครับนะ ครับก็ใส่ลงไปนะครับนะ ครับ เศษปลาส่วนมากเป็นปลานิลนะครับนะแม่ค้าเนี่ยใจดีนะครับนะ ก็ขอน้องเขาในตลาดนะครับนะครับ ครับ ก็มีส่วนมากจะเป็นเกล็ดปลาขี้ปลานิลแหละครับนะครับ ใส่ต้นอะโวคาโดต้นไม้สวยมากนะครับ ส่วนผมที่แล้วก็จะใส่กากน้ำปลาทับไปอีกนะครับกากน้ำตาลนะครับนะเพื่อจะไม่ให้มันเน่านะครับ เพราะว่ายังไม่เต็มเมื่อเต็มแล้วผมก็จะใส่พอดอสองนะแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับนะ เพราะว่าพอดอสองเนี่ยมันก็จะย่อยนะครับนะ อันนี้ก็ ชุดก่อนก็ หมักไปแล้วนะครับวันนี้ก็เอามาเติมใส่ทุกวันนะครับมันยังไม่เต็มนะครับนะแต่อย่าลืมว่าต้องใส่กากน้ำตาลนะครับกลัวมันจะเน่านะครับนะ กลัวขี้ปลาจะเน่านะครับนะอันนี้ผมก็คนนะครับนะครับ เราสังเกตว่า ถ้ากากน้ำตาลน้อยเราก็เติมเข้าอีกนะครับนะไปสักหน่อยนะครับนะถ้า เพื่อให้ ปลาเราไม่เน่านะครับปลาที่เอามานะครับนะเติมอีกแล้วก็คนให้นะครับ นะครับเมื่อเต็มแล้วก็จะใส่พอดอสองนะปิดไปประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ หรือเดือนหนึ่งนะครับนะก็ถ้าเอามือจุ่มดูมันไม่ร้อนเราก็ใช้ได้นะครับนะ ไปลดก็อัตราประมาณ40 มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ10 ลิตรนะครับนะเช่นบัวฝักหนึ่งนะครับนะลดนะครับนะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนะ ทำให้รากพืชเขาเดินนะครับนะ แทงยอดดีนะครับนะเพราะว่า ปลานี่เขามีโปรตีนเนาะนะครับนะมีโปรตีนมีอะไรหลายอย่างนะครับนะครับพืชที่ต้องการมากนะครับต้นไม้สวยนะครับถังที่หมักแล้วดูนะถัง ครับ น้ำหมักปลานะครับที่ใช้ได้แล้วนะครับนะ เขาจะมี เข้มข้นเลยนะน้ำปลาเข้มข้นนะครับนะครับ อันหนักมากเกือบปีแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ ไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับนะครับ ครับ กลิ่นความหอมนะครับ อันนี้ผมใส่พอดอสองเลยนะครับกากน้ำตาล EM นะครับนะครับ ครับ ครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับน้ำหมักปลานะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็มาสาธิต การทำน้ำหมักปลาแบบง่ายๆนะครับนะครับนะครับจากไร่ประณิตานะครับนะครับสงสัยอะไรก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตานะครับเบอร์โทร 00898419155 นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับครับโอเคนะครับสวัสดีครับ